น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่อง สายลมรักในรอยทรายตอนที่ 11 องค์รัชทายาท จาฟานพูดขึ้นเมื่อภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ตรงหน้า ปรากฏบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญกลุ่มใหญ่กำลังเข้ามาใกล้ กะจากสายตาและนับร้อยคน ร่างหนาที่ถูกเรียก ลุกขึ้นนั่งตัวตรงทันที ดวงตาคู่คมไหวระริก รอยยิ้มอันตรายปรากฏบนใบหน้าหล่อเหลาที่มีแต่ท่าทีอ่อนโยนอยู่เป็นนิด รนหาที่แท้ๆ พูดจบร่างหนาของฮาซิฟก็เดินออกจากห้องไป พร้อมด้วยจาฟานในชุดที่ทะมัดทะแมงเหมาะแก่สถานการณ์ ด้านพระพายที่ยืนมองสายน้ำในโอเอซิสกับฮาริสอยู่ จู่ๆบรรยากาศรอบตัวของฮาริสก็เปลี่ยนไปทำเอาเธอชะงักและเริ่มกังวล อีก 20 นาทีครับ เสียงชายหนุ่มตรงหน้าที่แต่งกายและปกปิดใบหน้ามิดชิดเอ่ยขึ้น ดวงตาคู่คมสีน้ำตาลทองวาวโรจน์ขึ้นเมื่อได้ฟัง รังสีความกดดันแผ่ออกมาจากตัวชายหนุ่ม คงรอถึงพรุ่งนี้ไม่ไหวสีท่า เตรียมตัวให้พร้อม ฮาริสเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจ จากนั้นก็หันมาทางพระพายที่ยืนมองเขานิ่ง ร่างบางตอนนี้ที่มีผ้าคลุมผืนใหญ่ของเขา คลุมร่างบางเพื่อให้ความอบอุ่นในค่ำคืนที่อุณหภูมิเริ่มลดลง เราคงต้องให้เธออยู่ที่นี่สักพัก ชายหนุ่มพูดกับหญิงสาว เกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือคะ หญิงสาวถามขึ้นด้วยความกังวลไม่แพ้กัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แค่มีคนมาวุ่นวายด้วยนิดหน่อย รอเราอยู่ที่นี่แล้วเราจะมารับกลับ เสียงทุ้มที่ปรับให้อ่อนลงเอ่ยขึ้นกับหญิงสาว สายตาทั้งสองสบประสานกัน ฝ่ามือหนาจับมือเรียวและดึงเข้าหาตัวเบาๆ จนร่างบางตกอยู่ในอ้อมแขนของเขา ดวงตาหญิงสาวเบิกกว้างที่เธอไม่ทันตั้งตัว ร่างสูงก็ฉวยโอกาสกับเธออีกแล้ว ท่านฮาริส หญิงสาวเอ่ยปรามชายหนุ่ม เมื่อเห็นว่าใบหน้าคมนั้นโน้มลงมาใกล้อีกครั้ง ใบหน้าสวยที่กลับไปนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา ก็เห่อร้อนขึ้นมาทันที ชายหนุ่มยกยิ้มขึ้น ริมฝีปากหนาเลื่อนมาประทับลงที่หน้าผากนวลอย่างแผ่วเบา โดยที่หญิงสาวไม่ทันตั้งตัว ร่างบางก็ถูกอุ้มขึ้นมาในท่าเจ้าหญิง หญิงสาวตกใจรีบเอาแขนเดียวคล้องคอชายหนุ่มเอาไว้ แล้วฮาริสก็เดินตรงไปยังกระโจม เมื่อเดินผ่านมาข้างใน ร่างบางก็ถูกวางให้นั่งลงบนเตียงกว้าง แล้วร่างสูงของชายหนุ่มก็ยืดตัวขึ้น ดวงตาคู่คมสีน้ำตาลทองมองใบหน้าเนียนใสนิ่ง แล้วเราจะกลับมา ชายหนุ่มพูดจบก็หมุนตัวเดินออกไป แต่ในขณะนั้นเอง ชายแขนเสื้อของชายหนุ่มก็ถูกคว้าเอาไว้ ร่างสูงชะงัก แล้วหันกลับมามองปลายแขนเสื้อที่ถูกมือเรียวรั้งเอาไว้ ท่านต้องกลับมาอย่างปลอดภัย น้ำเสียงของหญิงสาวที่เอ่ยขึ้นสั่นไหวเล็กน้อย เธอรู้สึกเป็นกังวลและเป็นห่วงร่างสูงที่กำลังจะเดินออกไป มือเรียวยื่นไปคว้าปลายแขนเสื้อชายหนุ่มโดยไม่รู้ตัว เราสัญญา ชายหนุ่มตอบกลับ หญิงสาวจึงยอมปล่อยปลายแขนเสื้อนั้น แล้วร่างสูงของชายหนุ่มก็เดินหายไปจากกระโจม โดยมีชายหนุ่มชุดดำยืนอยู่รอบๆกระโจมนั้นห่างๆ คุ้มครองเธอเหมือนที่คุ้มครองเรา น้ำเสียงเฉียบขาดสั่งการกับคนที่เขาทิ้งเอาไว้ที่นี่ จากนั้นร่างสูงก็เดินไปขึ้นรถที่เตรียมเอาไว้ กลุ่มผู้มาเยือนในตอนแรก วางแผนว่าจะเข้าไปจัดการอย่างเงียบๆ แต่นึกไม่ถึงว่าเมื่อเข้ามาใกล้ แสงไฟมากมายก็สว่างจ้าไปทั้งฮาเร็ม จากนั้นการปะทะที่ดุเดือดก็เกิดขึ้น โดยมีฮาซิบเป็นผู้เปิดฉากในครั้งนี้ เสียงที่ดังสนั่นจากการปะทะเมื่อมีการใช้เครื่องทุ่นแรงมากมายหลายชนิด ฮาเร็มตอนนี้ที่เคยดูสวยงาม กลับเต็มไปด้วยฝุ่นผงของสิ่งก่อสร้างที่ปลิวว่อน ต้นไม้ดอกไม้ที่เคยสวยงามตอนนี้ เละเทะและโดนเหยียบย่ำ ดูเหมือนว่าฝ่ายที่มาเยือนจะมีกำลังคนมากกว่า ทำให้คนที่อยู่ในฮาเร็มต้องถอยมายังด้านในของฮาเร็มเรื่อยๆ บุกเข้าไป คนของเรามีมากกว่า จัดการองค์รัชทายาทและอาของมันให้ได้ น้ำเสียงที่ฟังดูฮึกเหิมและแข็งกร้าว ไร้ซึ่งความเคารพนอบน้อม ต่อผู้ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้เจ้าครองแผ่นดิน ฝ่ายที่ถูกเอ่ยถึงเจ้าเหนือหัวด้วยถ้อยคำหยาบคาย ได้แต่ขบกรามแน่น พยายามยับยั้งใจไม่ให้ตอบโต้ออกไป เพราะกลัวเสียแผนการที่วางเอาไว้ จนในที่สุด กลุ่มคนในฮาเร็มก็ถูกต้อนจนมุม ของด้านหลังคฤหาสน์กำลังคนที่เห็นเพียงสายตา20กว่าชีวิตกำลังให้การอารักขาบุคคลสำคัญอย่างแข็งขัน ซาลาที่เดินออกมายืนอยู่หน้ากลุ่มที่มากกว่า ยกยิ้มชั่วร้ายมองมายังบุคคลที่คาดว่าเป็นเป้าหมายอยู่ในวงล้อมของผู้คุ้มกัน แต่คิ้วหนากลับขมวดเข้าหากันเมื่อรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติ องค์รัชทายาทยอมแพ้ซะ แล้วนายท่านจะไว้ชีวิต ซาลาดพูดจบ ฮาซิบก็หัวเราะเสียงดังออกมาทันทีโดยไม่ได้เดินออกมาจากวงล้อม หัวเราะอะไร ซาลาดตวาดเสียงดัง ก็หัวเราะให้กับพวกแมลงเม่า อย่าอวดดีให้มันมากนัก ตอนนี้ท่านอยู่ในกำมือเราแล้ว ซาลาเอ่ยขึ้นด้วยความหวาดหวั่นในหัวใจ โง่จริงๆ แกคิดได้ยังไงว่าองค์รัชทายาทผู้ยิ่งใหญ่จะมีฝีมือเพียงแค่นี้ อีกอย่าง แกเจอเสด็จอาของเราบ้างหรือเปล่า รอยยิ้มที่ชั่วร้ายไม่แพ้กัน ยิ้มตอบกลับพร้อมคำพูดที่ยืดยาว ซาลาที่ได้ฟังหัวใจกระตุกวูบทันที องค์ฮาริสอยู่ไหน ซาลาพูดขึ้นเสียงดังเมื่อมองไปยังองค์รัชทายาท มีปัญญาทำไมไม่ไปหาเอาเอง ฮาซิฟเอ่ยขึ้นเมื่อสายตากวาดมองด้านบนที่เป็นชั้นที่สองของฮาเร็ม ที่มีชายหนุ่มชุดดำของฝั่งตรงกันข้ามยืนคุมเชิงอยู่ ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน โดยมีกลุ่มคนที่เพิ่งมาใหม่เข้ามาสวมรอยแทน ก่อนที่ชายหนุ่มจะละสายตากลับ ดวงตาคู่คมก็ต้องเบิกกว้างเมื่อสบเข้ากับใบหน้าที่คุ้นเคย กำลังถืออุปกรณ์ทุ่นแรงคู่กายสีดำสนิท อยู่บนยอดโดม ยอดหนึ่งในห้ายอดกำลังเล็งเป้าหมายไปยังซาลาด โดยที่ซาลาดไม่ทันได้ตั้งตัว ลูกน้องหลายสิบคนที่ยืนอยู่ด้วยกันค่อยๆล้มลงไปทีละคนทีละคนจนเกิดความโกลาหล ทั้งหมดที่เหลือถอยเข้าหาที่กำบังทันที เมื่อตั้งสติได้ กลุ่มขององค์รัชทายาทก็หายไปจากสายตาเสียแล้ว บ้าเอ้ยค้นหาให้ทั่วอย่าให้รอดไปแม้แต่คนเดียว ซาลาดเอ่ยขึ้นจากนั้นคนที่เหลือก็ตามหาเป้าหมายในครั้งนี้ โดยหารู้ไม่ว่าตอนนี้องค์รัชทายาทได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำที่ยึดมาได้ มุ่งหน้าไปยังเมืองใหญ่ทันที ปล่อยข้างหลังให้เป็นหน้าที่เสด็จอาของเขาได้เล่นสนุกต่อไป ดวงตาคมกริบของฮาริสมองลงมายังกลุ่มคนที่พยายามตระเวนหาเขาและหลานชายทั่วทั้งฮาเร็ม แต่ก็ไม่มีแม้แต่เงาผู้ใด ทำให้ฝ่ายนั้นหัวเสียเป็นอย่างมาก มันหายหัวไปไหนกันหมด ซาลาดเอ่ยขึ้นเมื่อยืนหลบพักอยู่ที่หลังประตูบานหนึ่ง หลังจากสั่งลูกน้องให้กระจายตัวไปตามหา แต่กลับเงียบหายไม่สามารถติดต่อใครได้สักคน เจ้าถามหาข้าอย่างนั้นเหรอ น้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบของพญามัจจุราช ดังขึ้นใกล้กับต้นคอของซาลาด ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่จ่ออยู่ที่ด้านหลังตำแหน่งเดียวกับหัวใจที่เต้นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา องค์ฮาริส น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเอ่ยขึ้น ข้าควรจะดีใจสินะที่เจ้าจำข้าได้ เสียงทุ้มทรงอำนาจเอ่ยจบ ร่างของซาลาก็ทรุดฮวบลงไปทันที แววตาหวาดกลัวและคนไม่ยินยอมตวัดขึ้นไปมองร่างสูง ที่ยืนส่งสายตาดังผู้ที่อยู่เหนือกว่า ไม่ต้องกลัวไปเดี๋ยวเจ้านายของแกก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว ฮาริสพูดจบดวงตาของซาลาแทนที่จะเบิกกว้างด้วยความตกใจ แต่ดวงตาของคนตรงหน้ากลับมีประกายพาดผ่านพร้อมยกยิ้มมุมปากอย่างถือดี ไม่มีทาง ซาลาพูดขึ้นเขารู้ดีว่านายของเขาไม่มีทางจนมุมได้ง่ายๆกับเรื่องแค่นี้ ดูเหมือนแกจะมั่นใจมาก ดวงตาคู่คมของชายหนุ่มรีลงแววตาอันตรายพาดผ่านไปอย่างรวดเร็ว เอาตัวมันไป น้ำเสียงทรงอำนาจเอ่ยขึ้น ชายร่างใหญ่ในชุดสีดำสนิทปกปิดใบหน้าเหลือไว้เพียงดวงตาเรียบนิ่ง นำตัวซาลาดออกไป ไม่รอช้าร่างสูงของฮาริสก็เดินตรงไปยังห้องห้องหนึ่งอย่างรวดเร็ว ติดต่อฮาซิฟเร็วที่สุด น้ำเสียงติดจะเย็นชาจนคนฟังสะท้านรีบทำตามคำสั่งทันที ทางด้านฮาซิฟ จาฟาน ซันมาและซาบิดที่ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าของตึกหลังหนึ่ง พร้อมด้วยผู้ติดตามอีก5 คน กำลังลงไปยังชั้นที่เป็นเป้าหมายในครั้งนี้ ซึ่งมันคือเพนท์เฮาส์ชั้นบนสุดที่ลงมาจากชั้นดาดฟ้าก็เจอ ทั้งหมดทยอยจัดการคนที่เฝ้ายามอยู่ตลอดทาง โดยให้เงียบเชียบมากที่สุด คิ้วหนาของฮาซิฟขมวดเข้าหากัน เมื่อลางสังหรณ์ถึงความผิดปกติบางอย่าง แต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ทั้งหมดเดินตรงไปทางเดินหรูหราของเพนท์เฮาส์ที่อยู่ชั้นบนสุด จนมองเห็นบานประตูหลังใหญ่บานหนึ่ง ที่มีการคุ้มกันแน่นหนากว่าห้องอื่นๆ ชายหนุ่มส่งสัญญาณมือให้ผู้ติดตาม2 คนจัดการด้วยเครื่องทุ่นแรงที่สามารถเก็บเสียงได้ แต่อานุภาพของมันดูถูกไม่ได้เลย แค่เพียงชั่วพริบตา ร่างหนาของชายหนุ่มที่ยืนอยู่หน้าประตูก็หมดลมหายใจ ล้มลงโดยที่ดวงตายังคงเบิกกว้างอยู่ ทั้งหมดจึงขยับมายืนอยู่ตรงหน้าประตูบานใหญ่ โดยผู้ติดตามคนอื่นๆจัดการกับร่างที่ไร้ซึ่งลมหายใจนั้นให้พ้นทาง ลงเหลือไว้แต่รอยสีแดงบนพื้นพรม ความรู้สึกกังวลบางอย่างของฮาซิฟยังไม่คลายลง ในขณะที่ชายหนุ่มส่งสัญญาณให้ซันมาเปิดประตูเข้าไป ฝ่ามือหนาของซันมาจับลูกบิดกำลังจะหมุน เสียงสัญญาณเรียกเข้าสายด่วนทำให้มือหนานั้นต้องชะงัก หันมามององค์รัชทายาทที่กำลังคุยกับบางคนอยู่ ว่าไงครับอา ฮาซิฟถามขึ้น ถอยออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงน่าเกรงขามนานาทีที่ฮาซิฟจะได้ยิน ทำเอาความกังวลพุ่งสูงขึ้น ทำไมครับอา เรากำลังจะเข้าไปเอาตัวมันแล้ว ฮาซิฟพูดถึงคนที่อยู่ด้านหลังประตูด้วยแววตาน่ากลัว เดี๋ยวนี้ ฮาซิฟ ปลายสายตวาดออกมา จนคนทั้งหมดที่ยืนอยู่สะดุ้งด้วยความหวาดกลัว ไม่ต้องรอให้ฮาริสพูดซ้ำ ชายหนุ่มทั้ง9 คนก็รีบถอนกำลังไปโดยเร็วตามคำสั่ง ด้วยความรู้สึกไม่ยินยอมของฮาซิฟ ทั้งหมดเดินออกมาได้ไม่ถึง39 เสียงดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมเปลวเพลิงและเศษซากปลิวว่อนกระจาย คนทั้งหมดต้องหมอบลงอย่างรวดเร็ว ตามสัญชาตญาณ โดยไม่ลืมคุ้มกันบุคคลสำคัญในครั้งนี้ เสียงดังกัมปนาทเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมายังที่ที่พวกเขาหมอบอยู่ จาฟานที่ได้สติก่อนรีบกวาดสายตามองดูคนทั้งหมด จากนั้นก็ออกคำสั่งทันที วิ่งไปให้เร็วที่สุด น้ำเสียงที่ดังขึ้นเกือบจะตวาดดังขึ้นแข่งกับเสียงดัง การสั่นสะเทือนของตึกและเปลวเพลิงที่ลุกลามเข้ามาใกล้ ทั้งหมดไม่ต้องรอให้จาฟานเอ่ยซ้ำ รีบวิ่งไปพร้อมคุ้มกันองค์รัชทายาทขึ้นไปยังดาดฟ้า ที่มีเฮลิคอปเตอร์รออยู่ ทั้งหมดวิ่งแข่งกับเวลา แต่แล้วคนทั้งหมดก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวที่สามารถพาพวกเขาออกไปจากที่นี่ได้ กลายเป็นเศษซากกระจัดกระจายเต็มพื้นทั่วทั้งดาดฟ้า พร้อมเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ หัวใจของคนทั้งหมดหนาวสะท้าน ทั้งที่ทั่วร่างเต็มไปด้วยเหงื่อไหลโชก องค์รัชทายาท ท่านจาฟาน ซาบิดเอ่ยขึ้นท่ามกลางความตึงเครียด และแรงสั่นสะเทือนของตัวตึกที่ไล่ตามหลังมา ซึ่งเสียงสนทนาทั้งหมด ฮาริสที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่สามารถรับรู้ได้ เพราะเครื่องมือสื่อสารทั้งหมด สัญญาณขาดหาย ตั้งแต่ที่ทั้ง9คนตัดสินใจถอยหลังออกห่างจากประตูห้องบานใหญ่นั้น บันไดหนีไฟ ดวงตากู้คมของฮาซิฟมองไปยังจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้รับความเสียหาย ผู้ติดตามเข้าใจได้ในทันที ชายหนุ่มวิ่งลงตามบันไดหนีไฟมาอย่างรวดเร็ว โดยมีเสียงดังสนั่นที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง และดังไล่หลังตามมาเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าตัวตึกเริ่มที่จะเสียศูนย์ เมื่อฮาซิบวิ่งลงบันไดมาจนถึงชั้นที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางของตึก เสียงดังเหมือนฟ้าจะถล่มก็เกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากด้านล่างของตึก ยิ่งฟัง เสียงนั้นเหมือนกับเข้าใกล้พวกเขาขึ้นมาเรื่อยๆ เช่นเดียวกับด้านบนที่ถล่มไล่หลังลงมา หัวใจของพวกเขาเต้นกระหน่ำ ความรู้สึกหวาดกลัวเกิดขึ้นในหัวใจ แต่ไม่ใช่ว่าพวกเขากลัวตาย พวกเขากลัวที่จะปกป้องบุคคลที่สำคัญที่สุดเอาไว้ไม่ได้ ทั้งหมดส่งสายตามองกัน ในขณะที่หัวใจก็บีบรัดขึ้นเรื่อยๆ ตามเสียงและเปลวเพลิงที่ไล่ตามมา กระหม่อมขอประทานอภัย จาฟานเอ่ยขึ้นและคุกเข่าลงพร้อมด้วยผู้ติดตามทั้งหมด เมื่อความร้อนเริ่มลามเลียไปใกล้ร่างของคนที่ยืนอยู่ที่บันไดหนีไฟ ซึ่งติดกับกระจกใส สามารถมองเห็นวิวสวยงามในยามค่ำคืน ของเมืองหลวงได้เป็นอย่างดี รถตำรวจ รถพยาบาล หรือแม้แต่รถดับเพลิง ที่มองเห็นแสงสัญญาณนั้นได้อย่างไกลๆ จากที่พวกเขายืนอยู่ ท่ามกลางความโกลาหลด้านล่าง ชายฉกรรจ์ทั้ง9คนกลับยืนนิ่งด้วยลมหายใจที่เคยถี่รัวมาบัดนี้กลับนิ่งสงบลง อะไรกัน เสียงของฮาซิบพูดขึ้น พลางยกยิ้มที่คิดว่ามีเสน่ห์สุดๆออกมา ซึ่งไม่น่าจะเข้ากับบรรยากาศตอนนี้ที่ไร้ซึ่งทางออกแม้แต่น้อย อีกฝั่งหนึ่ง องค์ฮาริส เสียงหนึ่งในลูกน้องที่ยืนอยู่เอ่ยขึ้น เมื่อสัญญาณขององค์รัชทายาทดับลง พร้อมด้วยผู้ติดตาม หลังจากเสียงดังสนั่นที่เกิดขึ้น ฝ่ามือหนาของฮาริสกำแน่น ดวงตาคู่คมวาวรวบไปด้วยแรงโทสะ เมื่อไม่รู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งนั้น ติดต่อฮอที่อยู่ใกล้ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นของหน้าไหน มันต้องบินขึ้นภายใน5 นาที พร้อมด้วยหน่วยเหยี่ยวที่อยู่ในเมือง น้ำเสียงทุ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงกดดันพูดขึ้น จากนั้นก็หมุนตัวเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ซาลาที่ถูกจำกัดการเคลื่อนไหว โดยการถูกพันธนาการ ทั้งมือและเท้า ถูกโยนเข้ามาในห้องห้องหนึ่งอย่างแรง จนเจ้าตัวส่งเสียงร้องออกมา พยายามจะพยุงตัวลุกขึ้นแต่ก็ไม่สำเร็จ ดวงตาคู่คมกวาดสายตามองไปรอบห้อง ก็เจอกับหญิงสาวร่างหนึ่งที่นั่งซุกตัวอยู่ที่มุมห้อง ร่างบางสั่นเทิ้ม เสียงบ่นพึมพำฟังไม่ได้สับดังออกมาจากร่างบาง เพราะเธอทั้งตกใจและหวาดกลัว กับเสียงการปะทะของคนทั้งสองฝ่าย เธอร้องเรียกให้คนเปิดประตู แต่ก็ไม่มีการตอบรับ เนิ่นนานกว่าที่เสียงดังเหล่านั้นจะสงบลง นี่ เสียงทุ้มของซาลาดเอ่ยขึ้น เมื่อเขามองไม่เห็นใบหน้าหญิงสาวคนนั้น เพราะเธอนั่งซบหน้าลงบนเขาที่ชันขึ้น ผมยาวสยายบดบังใบหน้า ส่วนคนที่ถูกเรียกสะดุ้งทันที ใบหน้าเนียนสวยที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตา ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองคนที่ส่งเสียง และดวงตาคู่สวยที่แดงก่ำก็ต้องเบิกกว้าง เมื่อร่างหนาที่นอนอยู่ เธอรู้จักเขาเป็นอย่างดี ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ หญิงสาวร้องถามออกมาด้วยหัวใจที่สั่นไหว ไม่ใช่เพราะเธอหรือไง ฉันถึงต้องมาอยู่ในสภาพนี้ ชายหนุ่มตอบกลับ แต่ฉันทำตามที่พวกคุณบอกทุกอย่าง หญิงสาวส่ายหน้าเบาๆเมื่อเธอพูดตอบ ฮึ ถึงอย่างไรองค์รัชทายาทก็ไม่มีทางรอด ชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยแววตาสมใจ หญิงสาวที่ได้ฟังก็ตระหนกทันที หมายความว่ายังไง ไหนท่านรับปากกับฉันว่าจะปล่อยเราไป เมื่อเขาได้ครอบครองทุกอย่างแล้ว หญิงสาวถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นพร่า ชายหนุ่มหัวเราะออกมาทันที กับความโง่เง่าของผู้หญิงตรงหน้า เสียแรงที่มีสายโลหิตของนายท่านไหลเวียนอยู่ครึ่งหนึ่ง แต่ก็อย่างว่า ลูกของนางบำเรอ มันจะไปมีสมองได้อย่างไร แววตาดูแคลนของซาลาที่มองมาอย่างนิสรีนอย่างไม่ปิดบัง ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ หญิงสาวพูดจบก็ลุกขึ้นไปทุบประตูที่ถูกล็อกจากด้านนอกทันที มือเรียวที่เคยขาวเนียน บัดนี้แดงก่ำและบวมช้ำ ใครก็ได้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงติดแหบแห้งร้องเรียกแต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบกลับเช่นเคย หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นและเริ่มร้องไห้อีกครั้ง ถ้าเธออยากรอดมากก็มาแก้มัดฉันนี่ ไม่ใช่ไปยืนส่งเสียงโหยหวนอยู่ ซาลาดพูดขึ้นด้วยความโมโห นิสรินที่ได้สติ แม้จะไม่พอใจกับคำพูดของซาลาด แต่เธอก็ยอมเดินกลับมาแก้มัดชายหนุ่ม เมื่อเป็นอิสระ ชายหนุ่มก็เริ่มหาทางหนี จนพบเข้ากับช่องระบายอากาศภายในห้องน้ำที่เป็นกระจกใส สามารถมองเห็นทะเลทรายได้ชัดเจนเพราะมันอยู่ใกล้มาก ดวงตาของซาลาดมีประกายพาดผ่าน จากนั้นช่องระบายอากาศก็ว่างเปล่า พร้อมด้วยภายในห้องที่ปราศจากคนทั้งคู่ ด้านฮาซิบที่ตอนนี้เริ่มสำลักควันไฟ และพื้นที่ยืนอยู่ก็เริ่มลาดเอียงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดติดอยู่ที่บันไดหนีไฟ พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่เพราะทัศนียภาพของกลุ่มควันและเศษฝุ่นที่บดบังการมองเห็น ทำให้ยากที่จะมีใครสังเกตเห็นได้ ทั้งหมดนั่งก้มตัวลงต่ำเพื่อหาอากาศบริสุทธิ์ที่มีอยู่น้อยนิด มือเรียวของฮาซิบสอดลงไปในกระเป๋ากางเกง ก็พบกับกล่องสีแดงกำมะหยี่เมื่อเขาล้วงมันขึ้นมาดู เขาเผลอหยิบติดมือมาตอนที่ไปคุยกับไคซี แหวนเพชรเม็ดงามส่องประกายระยิบระยับท่ามกลางกลุ่มควันและเปลวเพลิง ชายหนุ่มทั้งหมดหันมามององค์รัชทายาทเป็นตาเดียวกัน แหวนนี่ เป็นจาฟานที่เอ่ยขึ้นท่ามกลางลมหายใจที่ลำบาก ใช่ เธอเอามาคืนกับท่านอา หาซิพูดขึ้นด้วยแววตาวูบไหวเล็กน้อยแล้วก็จางหายไป ทั้งหมดที่ได้ฟังไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา ฉันยังติดค้างเธออยู่มาก ในขณะที่ฮาซิบเอ่ยขึ้น กลุ่มควันที่เคยหนาแน่นก็กระจายตัวออก พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่แม้จะไม่ดังมาก แต่ทั้งหมดก็ได้ยินมันชัดเจน เมื่อหน้าต่างกระจกที่บันไดหนีไฟ ถูกทุบให้แตกเพื่อระบายอากาศ แล้วใบพัดของยานพาหนะที่คุ้นเคยกันดี ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมา จนอยู่ในระดับสายตา ดวงตาคู่คมสีน้ำตาลทองก็ต้องเบิกกว้าง เมื่อสบเข้ากับในตาคู่สวยที่มีเสน่ห์ที่เขาจำมันได้ดี เชิญเสด็จเพคะ น้ำเสียงติดแหบของหญิงสาวเอ่ยขึ้นแข่งกับเสียงใบพัด เมื่อเฮลิคอปเตอร์ทรงตัวอยู่นิ่ง และใกล้กับที่ทั้ง9คนยืนอยู่ บันไดเชือกฉุกเฉินถูกโยนเข้ามา ฝ่ามือหนารับมันมาด้วยดวงตาที่พราวระยับ หัวใจที่เคยสงบนิ่งเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง เมื่อมองไปยังร่างสูงของหญิงสาวที่อยู่ในชุดสีดำรัดกุม จวบจนแสงสีทองของดวงอาทิตย์ฉาบไล้ไปทั่วทั้งผืนทราย ซาลัดและนิสรินที่นั่งอยู่ในรถที่ซาลัดได้มาจากฮาริม เร่งความเร็วของเครื่องยนต์ตลอดทั้งคืน ไปยังทิศทางที่แสดงผ่านดาวเทียมที่อยู่บนหน้าจอของรถ เรากำลังจะไปที่ไหน นิสรินเอ่ยถาม หญิงสาวที่เคยสวยงามน่าทะนุถนอม กลับกลายเป็นหญิงสาวที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้าที่หรูหราเปื้อนฝุ่น ชายแดน เสียงทุ้มของซาลาดเอ่ยขึ้น จากนั้นก็ปิดปากเงียบ ถึงแม้ว่านิสรินจะชวนคุยแค่ไหนก็ตาม พระพายที่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เพราะเธอนอนไม่หลับ จิตใจคอยแต่พะวงถึงคนที่บอกให้เธอรออย่างเป็นห่วง เนิ่นนานจนพระอาทิตย์วันใหม่เข้ามาเยือน ก็ไร้แม้แต่เงาของร่างสูง หญิงสาวที่อาบน้ำชำระร่างกายและเปลี่ยนเสื้อผ้า ที่ดูเหมือนถูกจัดเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็มีอาหารนำมาให้เธอทานตอนเช้า หญิงสาวไม่ได้ทานในทันทีเพราะเธอยังไม่หิว เลยปล่อยมันไว้บนโต๊ะในกระโจมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมสรรพ ขาเรียวสวยแตะลงบนผืนทราย เดินไปยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างโอเอซิส ดวงตาเรียวสวยมือมองไปด้านหน้า พลางคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามา จนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ กระทั่งอ้อมกอดของวงแขนแกร่งเข้ามาโอบกอดเธอจากทางด้านหลัง หญิงสาวตกใจรีบหันหน้ากลับไปในทันที แต่เมื่อได้สบกับสายตาของคนที่อยู่ด้านหลัง ดวงตาคู่สวยก็ต้องชะงัก แล้วกวาดสายตามองร่างสูงตรงหน้า เพื่อสำรวจหาสิ่งผิดปกติ ความวิตกกังวลทั้งหลายปลิวหายไปกับสายลมทันที ท่านยังไม่ได้พักผ่อน พระพายถามขึ้น เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มมองมาด้วยดวงตาพราวระยับ แต่ไม่สามารถซ่อนความอ่อนล้าภายในดวงตาคู่นั้นได้ นิดหน่อย เสียงทุ้มของฮาริสเอ่ยขึ้น ไปอาบน้ำก่อนไหมคะ จะได้ทานอาหารเช้า หญิงสาวบอกเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มยังใส่ชุดเดิมอยู่ ซึ่งชายหนุ่มก็ละวงแขนจากเอวบาง เดินจับมือเรียวของหญิงสาวเข้าไปในกระโจมอย่างไม่อิดออด หลังจากที่ร่างสูงเดินเข้าไปหลังฉากกั้น ที่มีพื้นที่สำหรับทำธุระส่วนตัว จากนั้นหญิงสาวก็เดินมานั่งลงที่โต๊ะทานอาหาร มีอาหารอีกชุดหนึ่งมาเพิ่ม ไม่นานกลิ่นสบู่ที่สดชื่นก็โชยมาพร้อมด้วยร่างสูงขององค์ฮาริส ที่อยู่ในชุดโต๊ะสีขาวสบายตา เดินมานั่งลงตรงกันข้ามกับหญิงสาว ที่ถึงแม้ใบหน้าจะปราศจากเครื่องสำอาง ความชวนมองและบรรยากาศรอบตัวที่น่าเข้าใกล้ ไม่ได้หายไปแม้แต่น้อย ทั้งสองเริ่มทานอาหารกันเงียบๆ โดยหญิงสาวไม่ได้ถามหรือซักไซ้ในสิ่งที่ชายหนุ่มหายไปเมื่อคืน เมื่อทั้งสองทานเสร็จก็มีคนคอยมาเก็บสำรับไป เราคงต้องกลับกันแล้ว เสียงทุ้มของฮาริสเอ่ยขึ้น ค่ะ หญิงสาวรับคำ เธอจะไม่ถามหน่อยหรือว่าเราหายไปไหนมาทั้งคืน ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น มันคงเป็นเรื่องสำคัญมาก พายไม่จำเป็นต้องรู้หรอกค่ะ หญิงสาวตอบ ซึ่งชายหนุ่มเองก็ดูไม่แปลกใจเท่าไหร่กับคำตอบนั้น และเขาเองก็ดูพอใจมากเช่นกัน ถ้างั้นก็ออกเดินทางกันเลย คนของเรารออยู่แล้ว ชายหนุ่มพูดพลางจับจูงมือเรียวให้เดินไปทางหนึ่งของโอเอซิส รถโดยสารสำหรับฝ่าทะเลทรายก็จอดเรียงรายอยู่3 คัน ยิ่งไปกว่านั้น หญิงสาวชะงักค้าง เมื่อฮาริสเป็นคนเปิดประตูให้เธอก้าวขึ้นไปนั่ง รถคันที่อยู่ตรงกลาง ท่ามกลางองครักษ์ที่ยืนอยู่รอบๆ แม้จะนิ่งและเงียบ แต่แววตาที่ส่งมานั้นกลับไหวระริก พระพายรีบขึ้นรถไปในทันที พร้อมผ่อนลมหายใจออกมา คิดว่าองค์ฮาริสคงไปนั่งรถคันที่อยู่ด้านหน้า แต่แล้วร่างสูงของคนที่เธอคิดอยู่ ก็ขึ้นมานั่งด้านข้าง ดวงตาของพระพายเบิกกว้าง ไม่ทันได้ส่งเสียง รถทั้งหมดก็เคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้คำสั่งของร่างสูงที่นั่งเป็นสง่าอยู่ด้านข้างเธอ ชายหนุ่มหันมามองใบหน้าเรอราของหญิงสาว ก็ได้แต่ยกยิ้มขึ้นนิดๆ นั่งกับเรามันไม่ดีเหรอ ชายหนุ่มถามขึ้น หญิงสาวส่ายหน้าทันที เปล่าค่ะ คือว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะสม หญิงสาวตอบเสียงแผ่ว อะไรที่เราชอบ และคิดแล้วว่าดี มันก็คือดี คำพูดที่เด็ดขาดแต่แฝงเอาไว้ด้วยความเอาแต่ใจเล็กๆ ทำให้พระพายอดที่จะยกยิ้มขึ้นมาไม่ได้ จบตอนที่ 11 ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ